โมงแล้วในเรื่องอาหารและผลิตภัณฑ์ใช่หรือไม่ วันนี้คุณครูจะไม่ทบทวนอะไรมาก นะวันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องสื่อโฆษณา กับการตัดสินใจในการเลือกซื้อ อาหารและผลิตภัณฑ์ นักเรียนส่วนใหญ่ชอบดูโทรทัศน์ ใช่ไหมคะ ชอบฟังวิทยุ ฟังไหมลูกวิทยุ ฟังวิทยุฟังอะไรลูก มีอะไรให้น่าฟัง ฟังเพลง แล้วฟังโฆษณาบ้างไหมลูก ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยฟังโฆษณา พอเขาขึ้นจะขึ้นโฆษณาเราก็จะเลื่อนวิทยุไปช่องอื่นถูกไหมคะ หาเพลงที่ชอบ นะแต่หลายๆคนวิทยุไม่ฟังชอบดู โทรทัศน์ เวลานักเรียนดูโทรทัศน์ดูอะไรลูก ดูละคร ดูการ์ตูน ดูอะไรคะ หรือไม่เคยดู ถึงไม่มีคำตอบให้คุณครู ดูไม่ดู ดูอะไรคะ ดูข่าว ตอนนี้ข่าวอะไรดูข่าวอะไร ดูข่าวน้ำท่วม โอ้โหเยี่ยมจริงๆตอนนี้จังหวัดอะไรท่วมมากที่สุด เอาละ อะไรมากที่สุดแล้ว เชียงใหม่หรือ เอาดูข่าวน้ำท่วม จังหวัดอะไรท่วมมากที่สุด ชลบุรีหรือ เอามาสิงห์บุรีอีกแล้ว ที่ไหนที่ไหนเอาแล้วดูยังไงน้ำท่วม นครศรีธรรมราชเอาไปไกลแล้วไปไกลเลยครูไม่กลับแล้วเอา แล้วบอกว่าดูข่าวน้ำท่วม ใช่ไหมก็ดูจริงๆไม่ได้ฟัง ที่ไหนกำลังท่วมหนักที่เขามีการทะเลาะเบาะแว้งปิดเขื่อนกั้นเขื่อนถมหินถมทรายเยอะแยะมากมาย ไม่มีสัญญาณตอบรับ จังหวัด ลพบุรี ที่ไหนอีก ถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆแล้วบอกว่าดูข่าวน้ำท่วม เขาบอกตอนนี้ท่วมหนักแทบทุกจังหวัด เห็นไหมคะอยุธยาน่ากลัวไหมตอนนี้ ท่วมไม่ท่วม ท่วมลพบุรีท่วมไหม ท่วม เชียงใหม่เพิ่งจะเริ่มท่วมค่ะนักเรียนเพิ่งถึงตาตุ่มเอง ที่ไหนที่ก็ท่วม4 เมตร5 เมตร6 เมตรแล้วที่ไหนลูก จังหวัด ระวังนักเรียนดูข่าวแล้วไม่สนใจเดี๋ยวน้ำจะมาหัวหินเร็วๆนี้แล้วหนีให้รอดนะ จังหวัดอะไรที่กำลังตอนนี้4 เมตร5 เมตรที่หมูเห็ดเป็ดไก่ไปอยู่ในวัดหมดแล้ว แล้วบอกว่าดูข่าวน้ำท่วมเอากลับไปดูใหม่นะว่าน้ำท่วมจังหวัดอะไร ที่ตอนนี้วัดก็พระก็จะไม่มีที่อยู่ชาวบ้านก็ไม่มีที่อยู่ถูกไหมคะ จะเอากุฏิ วัด ให้ ประชาชนอยู่พระไปอยู่ที่ โบสถ์แทนเพราะน้ำท่วมมาแล้ว4 เมตร กำลังจะมา5 เมตร6 เมตร ข่าวออกทุกช่องทุกเวลาเลย นะคะเอาดูข่าวดูข่าวย้อนกลับมานิดนึงเดี๋ยวพูดไปนานเดี๋ยวเราจะไม่ได้ทดสอบเอาดูข่าวแล้วดูอะไรอีก ดูละครเขาบอกดูละครแล้วย้อนกลับมาดูตัวเอง เคยกลับมาดูตัวเองบ้างไหมเวลาดูละครเนี่ยส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวเองเป็น นางเอก ถ้าผู้ชายก็จะคิดว่าตัวเองนั้นเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยนางเอก ไม่มีใครแสดงเป็นตัวโกงหรือนางอิจฉาเลยใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ พอนางเอกโดนนางอิจฉากลั่นแกล้งเสียใจร้องไห้เราก็จะ ร้องไห้แล้วก็เป็นเดือดเป็นแค้นใช่ไหม เนาะเขาบอกนิยาย น้ำ เนี่ยมากับน้ำท่วมเนี่ยน้ำเน่ามากับน้ำท่วมเอาดูละครเสร็จดูอะไรอีก การ์ตูน ดูละครดูการ์ตูนเสร็จเขามีพักโฆษณาบ้างไหม มีเคยดูบ้างไหม สมมติดูช่อง3ละครเรื่องอะไรตอนนี้กำลังดังที่สุด อะไรนะ กลรักดวงใจ พอโฆษณาเสร็จไปดูช่องไหนต่อ ไปดูช่อง7ช่อง7เรื่องอะไรกำลังฮิตติดอันดับ เสือสองฟ้าพอเสือสองฟ้าโฆษณาไม่ดูไปดูช่องไหนต่อ ช่อง9เรื่องอะไร เรื่องอะไรคะช่อง 9เกมซ่าท้าคืนอ้าวช่อง 9โฆษณาไปดูช่องไหน ช่อง 5ยังมาไม่ถึงเลยช่อง 5กับช่อง 11เนี่ย ส่วนใหญ่นักเรียนจะดู3 5 7 9ช่อง 5ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดูถ้านักเรียนดูละครเสร็จ พอเขาโฆษณาก็เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปไม่เคยเจอโฆษณาเลยเหรอ เคยแล้วเคยดูมั้งไหม ดูโฆษณาเขาโฆษณาอะไรบ้าง โฆษณาอะไรคะ ไอสินค้านั่นคืออะไรล่ะลูก เอายาสระผม ยาสีฟัน รถแหวกแนวมานิดหนึ่ง ยาสีฟันยาสระผมนี่แหมในอาหารและผลิตภัณฑ์พอดีเลย อ๋อน้ำยาบ้วนปากแหมเก่งจริงๆผลิตภัณฑ์ที่เราเรียนมีอะไรอีก น้ำยาล้างห้องน้ำ โฆษณาเหรอ ลองนึกซิโฆษณาเขาโฆษณาอะไรกันบ้าง น้ำยาล้างจาน โฆษณาเครื่องสำอาง เห็นไหมไม่เคยดูโฆษณาไง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โฆษณา นม แป้งเครื่องสำอางมีอีกไหม เนี่ยความที่เราไม่เคยดูโฆษณาเขาบอกนักเรียนโฆษณาบางโฆษณานะคะให้ความรู้แก่เรานะ ลองกลับไปดูบ้างลองดูบ้างไม่ใช่ดูแต่ละครดูแต่การ์ตูนเลื่อนช่อง3 5 7 9 8 11อะไรไม่รู้ ลองดูโฆษณาบ้างบางโฆษณาให้ความรู้แก่เรา นะเพราะฉะนั้นลองกลับไปดูนะเขาบอกว่าสื่อโฆษณานะส่วนใหญ่สื่อโฆษณาเนี่ย จะโฆษณาในเรื่องของ อาหารไม่ว่าจะเป็นนมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีอะไรอีกไหมคะอาหาร อ้าวผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ต่างๆหลอดไฟรถยนต์ แว่นตา เสื้อผ้าใช่ไหมคะอ้าวเพราะฉะนั้นเราจะมีการดูอย่างไรในโฆษณาเหล่านั้นเพื่อให้เราตัดสินใจซื้อ เวลานักเรียนจะไปซื้อของสักชิ้นหนึ่งเนี่ย นักเรียนเลือกพิจารณาอะไร ฮะ ราคา คุณภาพ ประโยชน์โอ้ เยี่ยมจริงๆราคาคุณภาพประโยชน์ ปริมาณ ปริมาณมากน้อยเพียงใดถูกไหมเดี๋ยวนี้บางบริษัทเนี่ยราคาเท่าเดิมแต่ลดปริมาณลงหลายหลายคนไม่ค่อยที่สนใจในเรื่องของปริมาณอุ้ยราคาเท่าเดิมเมื่อมาเปรียบเทียบกัน นะสมมติถุงนี้15 บาท นะปริมาณ100 มิลลิลิตรสมมติอีกถุงหนึ่ง14 บาท14 บาทแต่ปริมาณมี80 มิลลิลิตรโอ้ย14 บาทอันนี้ถูกเทียบแล้วไปเลยซื้อเลย แต่ไม่ค่อยได้ดูจำนวนปริมาณว่ามากน้อยเพียงใดลองดูนะ อย่างขนมก็เหมือนกันนักเรียนเขาจะลดปริมาณแต่ราคาเท่าเดิมเพราะนั้นหลักการเลือกซื้อหลายหลายคนมีหลักการเลือกซื้อที่ดีคือดูปริมาณ ดูราคา ดูคุณภาพดู ประโยชน์โอ้เก่งมากเพราะนั้นเราไม่ต้องเรียนเนาะเรามาทดสอบหลังเรียนกันเลยดีกว่า ดีไหมคะ นักเรียนเลือกเก่งแล้วนะเอ้ามาดูว่าหลักการพิจารณา โฆษณานะโฆษณามากมายเลยเราจะพิจารณาอย่างไรในโฆษณาเหล่านั้นก่อนที่เราจะเลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ เดี๋ยวนี้นะนักเรียน ตามตลาดนัดนักเรียนเคยไปเที่ยวตลาดนัดไหม ตามตลาดนัดหรือตามเปิดท้ายต่างๆ จะมีของราคาถูกมาขาย แล้วก็จะบอกว่าเนี่ยจากโรงงานเนี่ยผลิตมาจากโรงงานแท้ๆเลย เนี่ยนะคะราคาต้นทุนเลยนะต้นทุนถ้าไปซื้อที่ห้างเนี่ย ถ้าไปซื้อที่ห้างจะ 1,500 บาทแต่ที่ซื้อให้เราเนี่ย ราคาต้นทุน 1,000 เท่านั้นซื้อไม่ซื้อ ซื้อเพราะว่ามันถูกกว่านั้นตั้ง500แต่นักเรียนรู้ได้ไงว่านั้นมาจากโรงงานจริงๆจะมีหลายผลิตภัณฑ์ที่เป็นของปลอม นะเครื่องสำอางมีหลายยี่ห้อนะคะที่วางขายเกลื่อนกลาดเนี่ยเป็นของปลอม ไม่ว่าจะเป็นลิปสติก นะคะ ที่ปัดแก้มที่ปัดขนตาสารพัดเลยของปลอมเยอะแยะมากมายเพราะนั้นให้นักเรียนพิจารณาดูก่อนว่าเราจะเลือกซื้ออย่างไร ยิ่งตอนนี้นะเทศกาลอะไรลูก กินเจกินเจ ได้ดูข่าวไหมมีอยู่บริษัทหนึ่งที่ เอาอะไรนะ เอาเนื้อสัตว์ มาใส่ใน อาหารเจ เห็นไหมแสดงว่านักเรียนก็ดูข่าวเหมือนกันไม่ใช่ดูข่าวน้ำท่วมอย่างเดียว นะเพราะนั้นให้ตัดสินใจเลือกซื้อมีหลักการเลือกซื้ออย่างไรอันดับแรก พิจารณาว่าข้อความที่ปรากฏในโฆษณานั้นเกินหลักความจริงหรือไม่ ใช้ครีมหน้าเด้ง จะเด้งภายใน3วัน นะถ้าไม่เด้งภายใน3วันยินดี คืนเงิน เด้งไหมคะภายใน3วัน หรือใช้ยาสระผมชนิด แบงคอก ผมจะดกดำเป็นเงางาม ภายใน10วัน ราคาถ้าซื้อตอนนี้เพียงกล่องละ100บาทเท่านั้น ถ้าท่านซื้อ ภายใน30วันเราจะลดท่านอีก 10% ซื้อไม่ซื้อ เนี่ยเขาโฆษณาแล้ว เกินความเป็นจริงไหม ผมจะดกดำเงางามภายใน10วันนี้เชื่อถือได้ไหม หรือหน้าเด้งภายใน3วันเชื่อถือได้ไหม เพราะฉะนั้นอ่านนะอ่านฉลากนะที่ปรากฏ อยู่ในสื่อโฆษณาต่างๆเวลาสื่อโฆษณาในโทรทัศน์ก็จะมีตัวหนังสือให้อ่านด้วยใช่ไหมคะ บางครั้งเขาโฆษณาเนี่ยเขาพูดไม่ครบ เขาละไว้ในฐานที่ เราไม่เข้าใจ ไม่ใช่ละไว้ในฐานที่เราเข้าใจนะเขาละไว้ในฐานที่เราไม่เข้าใจเขาอาจจะพูดภาพรวมๆนะเพราะฉะนั้นให้อ่านข้อความนั้นก่อนว่าเกินความเป็นจริงหรือไม่ นะนักเรียนก็ต้องพิจารณาว่ามันเกินความเป็นจริงไหมถ้าไม่เกินความเป็นจริง ตัดสินใจไว้เลย 50% ซื้อแน่นอน นะ 50% ซื้อแน่นอนเอาลองมาดูหลักข้อที่2ให้ศึกษาข้อมูลของสินค้าก่อนว่ามีข้อดีและข้อเสียต่างกันอย่างไร นะคะก็จะมีบอกข้อดี บำรุงรักษารากผม ไม่ให้ผมแตกไปให้ผมมีน้ำหนัก นะข้อดีข้อเสีย ถ้าเป็นผดผื่นคันแสดงว่าแพ้ให้เลิกใช้ทันที นะเราต้องรู้ว่าตัวเรานั้นแพ้ง่ายไหม เป็นคนขี้แพ้หรือเปล่า ถ้าเป็นคนขี้แพ้ก็ ใช้หรือไม่ใช้ ไม่ใช้นักเรียนขี้แพ้ไหม ขี้แพ้ไหม ไม่แพ้นะเป็นคนชนะอยู่เสมอใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนศึกษาข้อมูลข้อดีกับข้อเสีย พิจารณานานๆในข้อเสียในพิจารณาเยอะๆไอ้ข้อดีก็พิจารณาเหมือนกันว่าเขาโฆษณาเกินความเป็นจริงหรือไม่ นะแล้วก็เลือกซื้อสินค้าตามความเป็นจริง เลือกตามความเป็นจริงไม่ควรเชื่อ เพราะว่ามีบุคคลที่มีชื่อเสียงโฆษณา นะส่วนใหญ่จะชอบดาราที่คนไหนโปรดปราน ชอบมาก สมมุติพี่เบิร์ตโฆษณา ใครชื่นชมพี่เบิร์ตบ้าง ใครมีแฟนไปเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ตมีไหม ไม่มีเหรอเอาเป็นแฟนคลับใครบ้าง พี่แบงค์ ใครเป็นแฟนคลับบ้างแล้วเอาเป็นแฟนคลับใครบ้างไหมดารานักร้อง มีไหมคะ มีเอาใคร พี่อ้ำ แน่ เอาใครเป็นแฟนคลับพี่อ้ำ ไม่มีเลย มีแต่ไม่กล้ายก หลายๆคนเป็นแฟนคลับดารา นักแสดงดารานักร้อง ชื่นชอบพอเขาโฆษณาอะไรปุ๊บซื้อปั๊บ แพงไม่เกี่ยงแน่ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นแล้วก็กลับมานั่งปลื้มอยู่ที่บ้าน โอ้ยอันนี้นะพี่อ้ำใช้อันนี้นะพี่เบิร์ดใช้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผลสุดท้ายก็มาโอ้ยโอ้ยเพราะว่า ขี้แพ้ แพ้ทุกอย่างบางคนแพ้ น้ำยา ทาผิวครีมทาผิวโลชั่นถูกไหมคะบางคนแพ้เพราะนั้นให้เลือกซื้อสินค้าตามความเป็นจริง เราต้องการอะไรเราก็ซื้ออย่างนั้นไม่ต้องไปซื้อเพราะว่ามีบุคคลที่เราชื่นชอบเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา นะ เอาละข้อที่ 4 เปรียบเทียบคุณสมบัติของสินค้า นะเปรียบเทียบคุณสมบัติของสินค้าชนิดเดียวกัน แต่ต่างยี่ห้อกัน ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อ นะผลิตภัณฑ์1ผลิตภัณฑ์2เอามาเปรียบเทียบกันว่าผลิตภัณฑ์1เนี่ยยาสีฟันเป็นอย่างไร มีส่วนผสมอะไรบ้าง ผลิตภัณฑ์ที่2มีส่วนผสมอะไรบ้างมีคุณสมบัติอย่างไรเอามาเปรียบเทียบกัน นะเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบน้ำหนักเปรียบเทียบราคา นะแล้วก็ตัดสินใจ ซื้อ นะเพราะนั้นหลักในการดูสื่อโฆษณา แล้วเราก็ตัดสินใจเลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือผลิตภัณฑ์มีด้วยกัน4ข้อ หวังว่าต่อไปนี้นักเรียนของคุณครูทุกคนคงจะใช้หลักทั้ง4ข้อนี้ เลือกซื้อสินค้ามากกว่าซื้อตามใจฉัน ซื้อตามแฟนคลับโฆษณา นะคะหวังว่าคงเป็นเช่นนั้นนะ หลักการเลือกซื้อจบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดสอบหลังเรียนกันเลยดีกว่านะมีด้วยกัน10ข้อ